ครูอัศวิน รีวิวแหลก ครูอัศวิน รีวิวแหลก ครูอัศวิน รีวิวแหลก ครูอัศวิน
ก็มาถึงแล้วนะครับสวนคุณตาเดี๋ยวเราไปดูสิครับว่ามีอะไร บ้างนะครับ
หน้าเราอยู่ทางนู้น
ทำพริกน้ำปลากิน
อยากแกะ
ข้าวผัด
แม่ดู นี่นะคะทุกคนเราไปเก็บพริกมาเราห้ามขยี้ตาด้วยนะให้เด็กคนไหนสนใจอยากเก็บพริกห้ามขยี้ตาด้วยนะ
ดูสิ
นี่เราก็ได้พริกสีแดงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพริกที่เราเก็บอยู่ตรงไหนมาตามนี้เลย
โอเคไปดูสิ โอ้โหเดินต้องเดินมาแบบนี้ใช่ไหม
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมีพริกเยอะมากเลยนะคะเราก็จะ
โอ้เราเก็บมาจากตรงไหนคะ
พริกเอาลงตรงนี้ ส่วนพริกนั่นค่ะ
ทำพาไปดูหน่อยค่ะพาไปดูหน่อย
หนูไม่ได้คันขา โอ๊ยโอ๊ย นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนพริกน่ารักมาก โอเค
โอเคเก็บเลยค่ะ นี่พา ลูกสาวหล่ามาเก็บพริกเอาโชว์หน่อยสิคะ
เอาพ่อทำไมเป็นแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรเก็บได้กินได้เก็บได้
<laughs>
นี่พริกเยอะแยะเลย เยอะแยะเต็มไปหมด
อุ้ยอันนี้เป็นเบบี้จิ๋วหรือว่ามันตายแล้ว
นี่มันกำลังยังไม่ตาย นี่ทางนี้เก็บอะไรครับผู้สาว
โอ้ยอย่ามาถ่ายหน้าไม่ได้แต่ง
ไม่ได้ถ่ายหน้าค่ะ
พริกเขียวค่ะ
เก็บพริกเขียวก็ให้ดูพริกเขียวค่ะ
นี่ก็จะเป็นพริกส้มนะคะเสียวสดใสเราจะเก็บไปกินนะ
โอเคค่ะกินเป็นหรือเปล่า
อึ๊บ ไม่กินไม่เป็น ไม่
<laughs>
กินเป็นแต่ว่าถ้ากินพริกอะมันจะเผ็ด
ต้องกินกับส้มตำใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ก็กินพริกไปเลยให้ใครกิน
แต่หนูเคยกินพริก สีแดงด้วยเลยหนูลองกินแล้วเผ็ดมาก
โอเค
แอบกินคนเดียว
เดี๋ยวไปดูทางอื่นสิมี
เดี๋ยวเราจะเก็บพริกสุดท้าย
ไปไว้เอาไปวางไว้เอาไปไว้ที่เดิม เอาไปที่เก็บไว้
ไปเก็บกัน
ปีนี้ฉันไม่ได้กินมะม่วงน้ำดอกไม้
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเขือกันนะคะทุกคน
โอเคค่ะ ระวังทิ่มตานะอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินไปดูบ่อปลาสิไปเดินไปดูบ่อปลาทางนี้กัน ว่ามีอะไรบ้างไปเดินไปเลยค่ะ เป็นอะไร
แม่
เอามีคนตกหลุมทุกคน
เอา
มีคนตกหลุม
แม่
ใครประสบภัย ผู้ประสบภัย
โอ้ยหลุมอย่างแหลมอย่างลึกนะ
ไหน หลุมอยู่นี่ทุกคนนี่ หลุมอย่างลึกเลยและคนก็เดินตกตรงนี้ เป็นผู้ประสบภัยนี่สระของเรา สวยมาก ล้างมือก่อน
บรรยากาศ
ล้างมือกับแม่ไหมล้างมือกับแม่ไหม
บรรยากาศน้ำใสมีดีมากไม่มีคลอรีนหรอกค่ะ
วางหลุดมือ
เดินดูสระ
โมมาล้างมือ
แค่ กลัวตกหลุมอ่ะ แม่ โอ๊ย
สวยจังเลยทุกคน
เหยียบเลย เออลงปุ๊บวางลงนี่แหละน้ำธรรมชาติ
เนี่ย ธรรมชาติสวยงามเห็นไหมฮะ ที่สุดละ
ทุกคนมานี่ค่ะดูสิคะ นี่คือมะม่วงนะคะ
ใครจะเก็บมะม่วงให้เรา
แล้วมันก็ตายไปแล้วนะคะ
มันตกแล้วไง
ออกเด้อ
มันจะต้องใส่มะม่วงไหมคะ
หนูออกหนูออก
เราไม่รู้เหมือนกัน
เอาโนไปเอาให้หน่อย
หนูออก หนูไปเอาเร็ว ได้แล้วหนึ่งลูกวิ่งไปเอา
ไหน
มียางไหม
เฮ้ยมีมดขึ้น
เออ หนึ่งลูก
นี่ค่ะมะม่วงที่เราได้ เก็บกัน
ดูซิ
สดไหม
นี่ค่ะก็ได้มะม่วงอันหนึ่งแล้วดีใจมาก
นี่ดูเธอดูถ่ายตอนที่ฉัน
ได้แล้วปึ๊บ โนไปเอา
เอา
ได้ลูกที่สองแล้วค่ะ
โอเคค่ะ พอยัง
เอากี่ลูกดีเรา
กี่ลูกคะ นักสอยมะม่วง
เอาสี่ลูกเลย อันนี้ นับสอยอะไรอ่ะ อันนี้นักสอยเก็บมะม่วงนะคะ
สอยมะม่วง แตกตกไปแล้วพอ
พอละ
เอาได้สองลูกนะคะโอเคค่ะ
ไปเดินกลับรถจะขึ้นขา เดินไปเลยกลับทางเดิม
เราต้องรีบๆนะคะ
โอเค
ครูอัศวิ
กลับสวนของเราก็อย่าไปตีมันจะทางมันจะแตก
น รีวิวแหลก ครูอัศวิน รีวิวรีวิวแหลก
ไปเลย
ครูอัศวิน รีวิวแหลก
นะคะเราก็จะล้างมือกันแล้วนะคะ
นั่งลง ไปจับพริกมาก็ต้องล้างมืออ่ะถูเลย ระวังตกนะตรงนี้อันตรายมาก ตรงนี้โหดมาก ดูสิ
น้องเส้น
อะไร นุ่งสิ้นอะไร
น้องเส้นใส่เสื้อใส่กางเกงห้ามดูไม่งั้นมันจะอันตรายมาก น้องเส้นใส่เสื้อมากระแดงนางแรงแตงแรงแตงโลงตรง ตอนนี้นะคะเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว เราก็จะไป เราก็จะไปรับนางสาวแบบนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่คนนั้นค่ะ
ไม่ต้องมันก็มันเห็นอยู่แล้วสองด้าน หนูถ่ายไปเลยพ่อทำเอง
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปรับคนนั้นนะคะ โอ้ยลูกตามาขวัดขวางแม่ทำไมเนี่ย คือเหงื่อแตกไหลมากเลยนะคะ ต้องไปกินน้ำนะคะ เพราะว่าตอนนี้ขาดน้ำโซเดียมาก รู้ไหมกินน้ำอะไร น้ำโค้ก <laughs> เพราะว่าหิวน้ำโค้กนะคะ ไม่ได้หิวน้ำเปล่าแหละ ต้องไปรับแม่อีก หรือว่าตาจะไปรับแม่ ก็ให้หนูขึ้นกับพ่อ ไม่รู้นะคะ
อยู่นิ่งๆสิอยู่นิ่งๆ
แต่เราจะไปรับ
อย่าสายไปสายมา
คนนี้กัน
เดี๋ยวไปล้างตัว มา
คนของ
ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ
อยู่ตรงๆ
ถือได้อยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยไหม
ช่องน้องเปียโน
ฝาก
Channel รีวิวอะไร
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายทุ่งนาแสนสวย
น้ำมาปากน้ำที่
ครูอัศวิน รีวิวแหลก ครูอัศวิน รีวิวรีวิวแหลก ครูอัศวิน รีวิวแหลก
โอเคนะคะแล้วก็แบบเก็บมะม่วงเรียบร้อยแล้วก็มากินนะคะ
มะม่วงที่เราเก็บได้เมื่อกี้
อร่อยมากค่ะ เอ้าแสดงว่าพ่อจะไปตัดต่อก็คือ
นี่คือมะม่วงเขียวเสวยบอกก็ด้วย
มะม่วงเขียวเสวย
อร่อยมาก